คอนเซปต์ของร้านเราโฟกัสไปที่เมนูเล็กๆในร้านอาหารเวียดนามใหญ่ๆเราเอาเมนูปากหม้อมาขยายให้มันชัดเจนขึ้นเจาะลึกในด้านรสชาติมากขึ้นมีคุณภาพที่สุด ชื่อร้านเหมียวปากหม้อครับเป็นปากหม้อญวนจุดเด่นของร้านเราก็คือเราอยากจะทำปากหม้อให้มันดั้งเดิมที่สุดเหมือนต้นตำรับมากที่สุดเป็นสูตรเวียดนามจากสกลนครไม่ดัดแปลงเราจะไม่เปลี่ยนอะไรไปจากสูตรต้นฉบับเป็นตามสูตรตามแบบฉบับต้นตำรับทุกอย่างถูกปากคนไทยเลยครับ สูตรจากคุณน้าขายอยู่ที่สกลนครที่สกลนคร น้านี่คือ ขายมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้วนานกว่า50 ปีแล้วครับผมร้านของน้าผมเนี่ยจะ ตั้งอยู่ในตลาดสี่คูเมืองครับขายเป็นแบบโต๊ะเดียวมีแค่โต๊ะที่แบบยืนทำปากหม้ออย่างเดียวครับมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งกินมีเก้าอี้ก็ประมาณ 3-4 ตัวหน้าโต๊ะคือทำปากหม้อให้กินหน้าเตาเลยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่ในคนท้องถิ่นที่จะทราบและรู้จัก ที่สกลนครร้านเยอะครับที่สกลนครนี่ถือได้ว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องปากหม้อครับผมเพราะว่าเป็นอาหารกินได้ทั้งวันคนส่วนใหญ่คิดว่าปากหม้อนี่เป็นอาหารว่างแต่ว่าจริงๆมันสามารถเป็นอาหารจานหลักได้เลยเป็นมื้อเช้าเป็นมื้อเที่ยงอิ่มท้องหรือว่าเป็นมื้อเย็นก็ได้ครับผม เมนูปากหม้อนะก็จะมีปากหม้อธรรมดาครับซึ่งเป็นเมนูต้นตำรับเลย original แล้วก็จะมีแบบใส่ไข่ใส่ไข่ก็จะมีหลายแบบครับมีไข่พับเป็นชิ้นใหญ่ไข่ม้วนเป็น2ชิ้นไข่ดาวเป็นแบบไข่เยิ้มๆเหมือนไข่ดาวไม่สุกอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเป็นปากหม้อไข่ double ก็คือจะเป็นไข่2ฟองแล้วก็เมนู signature ครับเป็นเมนูปากหม้อไข่เค็มจะมีความเค็มของไข่แล้วก็ตัดกับน้ำจิ้มหวานลงตัวเราก็จะเลือกไข่ที่ยังไม่เค็มมากไข่แดงเค็มจะได้ความมันจะมีความหอมมันกว่าไข่แดงปกติเป็นเมนูขายดีใครที่ยังไม่เคยลองก็ต้องลองแล้วก็จะมีตัวที่เป็นข้าวเกรียบจะเป็นแผ่นข้าวเกรียบกรอบๆนำมาโปะด้วยแป้งปากหม้ออีกหนึ่งชั้นแล้วก็โรยไส้หมูยอหอมเจียวลงไปครับแล้วเราก็หั่นพอทานคู่กันมันจะเกิดเป็น2 layer ก็คือจะเป็น layer ชั้นแรกที่กรอบแล้วก็ layer ที่2เป็นแป้งเหนียวนุ่มครับข้าวเกรียบกรอบเป็นข้าวเกรียบที่บ้านทำเองเป็นข้าวเกรียบเวียดนามใส่งาครับเอามาย่างบนเตาถ่านไฟอ่อนๆส่งตรงมาจากสกลนครเหมือนกันเมนูไข่ดาวนะครับลูกค้าก็จะสามารถสั่งได้ว่าอยากได้ไข่สุกหรือไม่สุกถ้าเป็นแบบไม่สุกก็จะเป็นไข่แดงเป็นลาวาเยิ้มๆออกมาทานคู่กับแป้งปากหม้อไส้ปากหม้อแล้วก็ราดน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานลงไปก็จะมีความหอมมันของไข่แดงควบคู่ไปด้วยครับถ้ายอดนิยมก็ต้องเป็นตัวปากหม้อธรรมดาเลยครับ ไส้ก็จะเป็นหมูสับผัดกับต้นหอมโดยไม่ใช้น้ำมันวิธีการผัดเป็นสูตรผัดแบบโบราณครับไม่ใช้น้ำมันไม่มันไม่เลี่ยนหมูก็ใช้หมูอย่างดีมัน 10% เท่านั้นเอกลักษณ์ไส้ของเรานะครับเวลาทานก็จะได้กลิ่นชัดเจนก็คือกลิ่นของต้นหอมครับจะเป็นความหอมของต้นหอมที่ถูกผัดเข้ารวมกับหมูผสานรสชาติเป็นเนื้อเดียวกันกลมกล่อมแล้วก็หอมมีกลิ่นหอมของพริกไทยจะมีกลิ่นพริกไทยตบท้ายหน่อยๆครับ ที่สกลนครก็เป็นไส้เดียวกันเหมือนกันเลยครับอาจจะมีบางร้านที่ดัดแปลงไปบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ร้านแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เท่าที่เห็นเท่าที่ทานมาก็คือจะเป็นคล้ายๆกันหมดครับไม่ได้แตกต่างกันมาก ปากหม้อเวียดนามของทางร้านนะครับจะทานคู่กับน้ำจิ้มเป็นหลักเป็นน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มนะครับของร้านเราเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มออกรสเปรี้ยวหวานรสชาติจะกลมกล่อมเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดพอดีกันหมดเลยเพื่อให้ลูกค้าสามารถเติมพริกได้เติมมะนาวได้ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกใครชอบเปรี้ยวมากหน่อยก็เติมมะนาวได้น้ำจิ้มปากหม้อเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือลูกค้าสามารถปรุงรสชาติไหนก็ได้ที่ตัวเองชอบครับทานคู่กับปากหม้อได้เลยลูกค้าสามารถขอพริกมะนาวได้ครับขอเพื่อไปปรุงเพิ่มความเผ็ดเพิ่มความจัดจ้านของน้ำจิ้มครับ การทำแป้งจริงๆอยู่ที่การฝึกเลยครับเพราะว่าการผสมแป้งเนี่ยคือการจะทำแป้งให้อร่อยการผสมแป้งก็เป็นส่วนหนึ่งปัจจัยหนึ่งแต่ว่าหลักๆเลยคือคนที่ตีแป้งครับเพราะว่าการ ปูแป้งการเทแป้งการเกลี่ยแป้งให้เสมอกันคือต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรครับผมฝึกมาเรื่อยๆมันต้องใช้เวลาพอสมควรครับในการทำฝึก แล้วก็ทำเรียนรู้ไปเรื่อยๆคือผมก็ซึมซับปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆครับจนได้สูตรที่เหมือนทุกวันนี้ครับผม ถ้าเล่าย้อนไปตอนนั้นผมเรียนจบพอดีอยากเปิดร้านน้าขายอยู่ที่สกลโทรไปขอร้องให้น้ามาช่วยให้คุณน้ามายืนขายให้สอนให้จากนั้นคุณน้าก็กลับไปผมก็ต้องยืนขายเองจนมาถึงทุกวันนี้ ตอนเปิดแรกๆขายแรกๆนะครับบางวันก็ขายได้แค่ กล่องเดียวลูกค้าที่สั่งผ่าน Delivery ก็ยังไม่เยอะเท่าปัจจุบันก็คือแบบ 2-3 เดือนแรกก็มีท้อบ้างมาตอนแรกๆเรายังไม่มีใครรู้จักเลยคนก็ยังไม่มั่นใจเพราะเห็นเราเป็นเด็กด้วย ว่าเราอายุแค่นี้เราจะทำอาหารได้ดีพอเหรอจะถูกปากลูกค้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่พอ เราใช้เวลามาเรื่อยๆก็มีลูกค้าประจำลูกค้าเริ่มมั่นใจลูกค้าบอกต่อกันเรื่อยๆครับเราก็มั่นใจในฝีมือตัวเองก็เลยมาขยาย คนกรุงเทพส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักปากหม้อญวนสักเท่าไหร่ครับลูกค้าที่เข้ามาบางท่านก็มาลองใหม่แบบไม่เคยทานมาก่อนเลยก็มีแต่ว่าลูกค้าของทางร้านส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ เคยอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดที่มีคนเชื้อสายเวียดนามจังหวัดที่แบบมีปากหม้อสกลนครนครพนมหนองคายมุกดาหารและย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแบบคิดถึงปากหม้อที่บ้านก็มาทานที่ร้านบอกว่าชอบเพราะว่ารสชาติเหมือนที่บ้านเลยเหมือนได้ทานที่บ้านเลยอย่างเงี้ยครับลูกค้าที่เคยทานมาก่อนเห็นก็จะตรงเข้ามาเลยพอเห็นหม้อก็จะรู้แล้วว่าหม้ออย่างเงี้ยเป็นปากหม้อเวียดนามปากหม้อญวนอะไรเงี้ยครับในกรุงเทพส่วนใหญ่ส่วนมากนะครับที่เห็นปากหม้อก็จะอยู่ในร้านอาหารเวียดนามใหญ่ๆแต่ก็จะมีเฉพาะปากหม้อธรรมดาเราจะหาพวกปากหม้อใส่ไข่ปากหม้อข้าวเกรียบหาไม่ค่อยได้ส่วนที่เป็นร้านปากหม้อจริงๆก็จะมีแค่ไม่กี่เจ้าครับ นอกเหนือจากเมนูปากหม้อก็จะมีเป็นเมนูก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บญวนนี่เส้นเราทำเป็นเส้นสดครับน้ำซุปเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวจากกระดูกโดยตรงเลยไม่ใส่ผงชูรสเป็นกระดูกหมูขนมปังเวียดนามแล้วก็ไข่กระทะทรงเครื่องหมูยอต่างๆครับเป็นหมูยอเนื้อหมูยอหนัง สำหรับแฟนพันธุ์แท้อาหารเวียดนามทุกท่านนะครับที่เคยลองทานแต่ แหนมเนืองก๋วยจั๊บญวนหรือว่าเป็นอาหารเวียดนามต่างๆใครที่ยังไม่เคยลองทานปากหม้อญวนนะครับก็อยากให้มาลองกันนะครับผมรับรองว่าทุกคนต้องถูกใจแน่นอน ติดต่อได้ที่เบอร์ 0918866033 ครับ หรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook เหมียวปากหม้อนะครับ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วก็ Line ID @เหมียวปากหม้อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 2 ทุ่มปิดทุกวันพฤหัสครับผม อยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน ซอย 8 อยู่ปากซอยเลย ติดกับร้านข้าวมันไก่ไก่ในหินนะครับ